ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ SEMI LAB นะครับทางช่อง YouTube เช่นเดิมเช่นเคย วันนี้นะครับเป็นคลิปตอบคำถามก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สอบถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของบอร์ด Power Bank เก่านะครับที่เราไปถอดมาจาก Power Bank ที่แบตเตอรี่เสื่อมแล้วนะครับแบตเตอรี่เสื่อมแล้วเราถอดมาเก็บเอาไว้นะครับในส่วนของแบตนั้นเราก็ทิ้งไปนะครับเพราะว่าแบตเสื่อมแล้ว โดยส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถกู้กลับคืนมาได้นะครับ ถึงกู้กลับคืนมาพอเราชาร์จเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะเก็บไฟไม่ได้นั่นเองนะครับ ทีนี้แบตเตอรี่นะครับที่จะนำมาใช้งานนะกับบอร์ด power bank พวกนี้นะครับนะก็จะเป็นแบตเตอรี่ที่มีแรงดัน ที่ระบุเอาไว้ก็คือ 3.6 โวลต์ 3.7 โวลต์นะครับ ซึ่งก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ2ชนิดหลักๆนะครับที่ใช้กับบอร์ด power bank พวกนี้นะครับที่มีขายนะก็จะเป็นลิเธียมไอออนนะครับทั้งหมดนี้เป็นลิเธียมไอออนทั้งหมดเลยนะครับนะก็จะมีไซส์ต่างๆนะครับ โดยทั่วไปเราก็จะเจอไซส์ 18650 นะครับขนาดมาตรฐานตัวนี้ก็จะเล็กลงไปอีกนะครับไม่ค่อยเจอนะตัวนี้ผมซื้อมาต่างหากนะครับมาใช้งาน นะมาใช้งานตัวนี้ ไซส์ขนาด 14500 นะครับก็แรงดัน 3.7 โวลต์เหมือนกันค่าความจุ 9,000 มิลลิแอมป์นะครับนะทีนี้บอร์ดพวกนี้ใช้กับแบตเตอรี่พวกไหนได้อีกแบตเตอรี่ที่เป็นถุงลักษณะ เป็นฟอยล์อลูมิเนียมนะครับเราเรียกแบตเตอรี่ชนิดนั้นว่าแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์นะครับก็สามารถใช้ร่วมกันได้ เช่นอยู่ใน eLoop E14 นะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่ชนิดที่ผมได้กล่าวถึงนะครับก็จะใช้อยู่ 2 ชนิดนี้นะครับ ส่วนการจะนำบอร์ดเนี่ยไปใช้งานกับเจ้าตัว แบตเตอรี่ชนิดอื่นนั้นก็ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำเพราะว่าช่วงแรงดันที่ใช้งานนะครับก็จะเป็นแรงดันไม่เกินที่ 4.2 โวลต์นะครับพวกนี้ชาร์จเต็มนะครับหมายถึงแบตนะครับแล้วบอร์ดพวกนี้ก็ทำมารองรับแบตเตอรี่ชนิดที่ผมกล่าวถึงนะครับ2ชนิดก็คือทบทวนอีกครั้งก็คือลิเธียมไอออนนะครับแล้วก็ลิเธียมโพลิเมอร์ นะครับที่มีช่วงแรงดัน 3.7 โวลต์ถึง 4.2 โวลต์นะครับขอใช้คลิปนี้เป็นคลิปตอบคำถามก็แล้วกันนะครับ